สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวยนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกสี่เล่นสองตัวล่าง ข้อจำกัดของสองตัวล่างก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลคือหลุดนะ นี่คือข้อจำกัดของสองตัวล่างนะคะ แอดมาลงเป็นแนวทางนะ ใครสนใจตัวช่วยนะคะ ก็แอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ลุยกันเลยเนาะรอบที่เข้าตั้งแต่รอบที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด แล้วก็รอบที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ หลุดนะคะ เปลี่ยนสูตรแล้วก็เริ่มเข้าใหม่รอบที่ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ นะคะ สี่รอบนี้นะคะ เริ่มและเริ่มเข้าละสี่รอบนี้นะคะ เราก็มาลงทุนกัน ทีนี้สูตรคือร้อยบนบวกสี่นะคะ เริ่มตั้งแต่รอบที่ หกสิบสอง เนาะ ก็จะเอารอบที่ หกสิบเอ็ด มาคำนวณร้อยบนก็คือสี่บวกค่าคงที่คือสี่ สี่บวกสี่ได้แปดนะคะ นับเพิ่มให้ได้แปดจำนวนหรือเราเรียกว่าวินแปดตัวนะ โปรแกรมจะจับวินให้ดูรอบต่อรอบนะคะ เราก็ต้องดูรอบต่อรอบเนาะ ตรงอยู่ที่ ยี่สิบแปด ตัวกลับอีก ยี่สิบแปด ตัว ทีนี้เราก็ ดูสถิติย้อนหลังว่ามันเข้าแบบตรงหรือแบบกลับนะคะ เราก็ ลอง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 ดูว่าจะเอาแบบตรงหรือแบบกลับนะ ดูสถิติย้อนหลังนะคะ รอบที่ หกสิบสอง ออก หก สาม หก สาม ห้า สองตัวล่างนะคะ สาม ห้า นะคะ เราคำนวณได้ สาม ห้า ตรงๆเลยออกตรงนะคะ ทุน ยี่สิบแปด บาทนะคะ ก็ยี่กีจะให้หนึ่งบาทเท่ากับ เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบ ลบต้นทุนเรา ยี่สิบแปด บาทนะคะ กำไรคือ หกสิบสอง บาทเลยนะ ก็ต่อไปเลยนะคะ รอบที่ หกสิบสาม เอารอบที่ หกสิบสอง มาคำนวณร้อยบนก็คือ หก บวกค่าคงที่คือ สี่ หกบวกสี่ได้ สิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ ศูนย์ มันเพิ่มไม่ได้ เจ็ด ตัว เอ่อ แปด ตัวนะคะ เราสามารถตัดให้เหลือ เจ็ด ตัวได้นะ เราก็ดูว่าหลักไหนที่มันไม่เข้าเช็คให้ได้ สาม รอบติดนะคะ หลักไหนที่ไม่เข้าเราสามารถสุ่มตัดได้ให้เหลืออยู่ เจ็ด ตัวนะคะ เอาจะวิน เจ็ด ตัวก็จะลดต้นทุนได้อีกนะ รอบที่ หกสิบสาม ออก ศูนย์ สอง สี่ สาม หก นะคะ สองตัวล่าง สาม หก เราคำนวณได้ สาม หก ออกตรงๆเลยนะคะ ทุน ยี่สิบแปด บาทนะ รอบที่ หกสิบสี่ เอารอบที่ หกสิบสาม มาคำนวณร้อยบนก็คือ ศูนย์ บวกค่าคงที่คือ สี่ ศูนย์ บวก สี่ ได้ สี่ นะคะ นับเพิ่มไม่ได้ แปด ตัว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ โปรแกรมจับวินให้แล้วแต่ต้องดูรอบต่อรอบนะ รอบที่ หกสิบสี่ ออก สาม เก้า ห้า หนึ่ง หก นะคะ อ่า เราคำนวณได้ หก หนึ่ง ซื้อแบบกลับนะคะ แบบกลับ ก็รอบที่ หกสิบห้า เลยเนาะ เอารอบที่ หกสิบสี่ มาคำนวณร้อยบนก็คือ สาม บวกค่าคงที่คือ สี่ สามบวกสี่ได้ เจ็ด นะ เพิ่มให้ได้ แปด ตัวนะคะ โปรแกรมจับวินให้แล้ว ทีนี้เราจะเอาแบบตรงหรือแบบกลับ เราก็พิจารณาเอาเนาะ ตรง ยี่สิบแปด ตัวกลับอีก ยี่สิบแปด ตัวนี่คือ สอง ตัวล่างนะคะ แต่ถ้า สอง ตัวบนจะได้ สาม ตัวโต๊ดด้วย โปรแกรมจะสุ่มให้เราด้วยนะคะ ใครสนใจตัวช่วยนะคะ ก็ทักแอดได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับฟังจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ